หาค่าความจริงของประพจน์ที่มีคำเชื่อมประพจน์หลายตัวทำอย่างไร คลิปนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ เมื่อเราได้รู้จักกับคำเชื่อมประพจน์ทั้ง ห้า คำแล้วนะครับ เราต้องใช้มันให้ถูกต้องอีกด้วยเนาะ ถ้าน้องๆยังไม่ได้เรียนคำเชื่อมประพจน์ในบทก่อนหน้านี้ เราสามารถย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับ พี่แนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ ในแบบฝึกหัดนี้ครับ ถ้าคำเชื่อมประพจน์เนี่ยมีหลายๆตัววิธีการทำของเราเนี่ยเราจะทำตามหลักคณิตศาสตร์ได้เลยครับ ก็คือเราจะทำจากในวงเล็บกันก่อนเนาะ และค่อยทำออกมาเรื่อยๆครับ ในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีเนื้อหาอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันเลย จะได้เห็นภาพกันมากยิ่งขึ้นเนาะ ข้อที่หนึ่งครับกำหนด p q r s และ t เนี่ยเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จจริงเท็จเท็จครับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ครับ เขากำหนดมาให้เลยครับว่าแต่ละประพจน์เนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไรบ้าง ถ้าเราเจอโจทย์ประเภทที่กำหนดมาให้แล้วนะครับ ให้ลองแทนค่าความจริงลงไปในประพจน์เลยครับ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ส่วน Q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ ส่วน R มีค่าความจริงเป็นจริงครับ และเสร็จแล้วเราก็หาค่าความจริงของประพจน์นี้ครับ หลักการคือเราจะทำในวงเล็บกันก่อนเนาะ เรามาดูกันในวงเล็บครับ จริงหรือเท็จ ถ้าหรือเนี่ยมันคือตัวแห่งการยกเว้นใช่ไหมครับ แสดงว่าถ้ามีจริงเพียงตัวเดียวเนี่ยค่าความจริงของข้อนี้ก็จะได้เป็นจริงทันทีเลยครับ แสดงว่าในวงเล็บเนี่ยจะมีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองครับ เราเอามาและกับจริงอีกทีครับ จริงและจริงเนี่ยจะได้ค่าความจริงเป็นจริงครับ และเนี่ยจำได้ไหมว่ามีกรณีพิเศษอย่างเดียวก็คือมันจะจริงได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นจริงกับจริงครับ ถ้ามีเท็จโผล่มาสักตัวหนึ่งครับ ค่าความจริงจะเป็นเท็จทันที P หรือ Q ทั้งหมดและ R เนี่ยจะได้ค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ เห็นไหมว่าข้อนี้ไม่ได้ยากเลย แค่เราแทนค่าความจริงลงไปเลยครับ ถ้าเราแทนเอาไปแล้วก็ค่อยทำ ทำในวงเล็บก่อนเนาะ ก็จะได้คำตอบออกมานั่นเองครับ เราไปดูข้อที่สองกันครับ P และ R หรือ T และ S ครับ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงเหมือนกัน T เนี่ยมีค่าความจริงเป็น F S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ มาดูวงเล็บแรกนะครับ วงเล็บทางซ้ายมือเนาะ จริงและจริงครับ และมีความพิเศษตรงที่มันจะจริงได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นจริงทั้งคู่ครับ ถ้ามีเท็จโผล่มาสักตัวหนึ่งเนี่ย ค่าความจริงจะออกมาเป็นเท็จเลยครับ แต่ว่าในข้อนี้เนี่ยมันเป็นจริงทั้งคู่เนาะ แสดงว่าค่าความจริงในวงเล็บก้อนนี้จะได้เป็นจริงครับ เราไปดูก้อนที่ด้านหลังกันบ้างครับ เท็จกับเท็จเนี่ย และเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้ามีเท็จเพียงตัวเดียวเนี่ย ค่าความจริงจะออกมาเป็น F เลยครับ แต่ว่าในที่นี้มันเป็นเท็จทั้งคู่เนาะ แสดงว่าค่าความจริงในวงเล็บก้อนนี้ออกเป็นเท็จครับ และเราก็นำมันมาคั่นด้วยตรงกลางครับ ด้วยเครื่องหมายหรือครับ จริงหรือ F ครับ หรือเนี่ยเป็นนักยกเว้นถูกไหมครับ ถ้ามีจริงเพียงตัวเดียว แสดงว่าข้อนี้ก็จะจริงได้เลย จริงหรือ F จะได้ค่าความจริงมาเป็นจริงครับ แสดงว่าค่าความจริงในข้อนี้ตอบเป็นจริงนั่นเองครับ ค่อยๆแทนเนาะ ทำในวงเล็บก่อน ไม่ต้องรีบยุบรวมมากนะครับ ค่อยๆทำกันไป เดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อที่สามกันต่อครับ ข้อที่ สาม P หรือ not S และกับ Q หรือ R ครับ เรามาโชว์ค่าความจริงกันก่อนนะครับ P เป็นจริงครับ ส่วน S เนี่ยเป็นเท็จครับ Q เนี่ยเป็นเท็จถูกไหมครับ แล้วก็ R เนี่ยเป็นจริง แล้วก็ใส่เครื่องหมายเหมือนเดิมไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำเนาะ ตัวนี้มันมี not ครับ เวลาพี่เจอ not เนี่ยพี่จะเปลี่ยน not กันก่อนนะครับ not f นะครับ หรือว่านิเสธของ f นิเสธของ f เนี่ยมันคือการเปลี่ยนค่าความจริงเป็นตรงกันข้ามครับ นิเสธ f ก็คือจริงครับ โอเค เรามาดูวงเล็บแรกกันก่อนเนาะ วงเล็บแรกจริงหรือจริงครับ หรือเนี่ยถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งจริงก็จริงได้เลยถูกไหมครับทำไมว่าจริงหรือจริงเนี่ยจะได้เท่ากับจริงครับ วงเล็บหลังกันบ้างครับ เช่นเดียวกันเนาะ เท็จหรือจริงเนี่ยถ้ามีจริงเพียงตัวเดียว เชื่อมด้วยกันได้หรือจะได้ออกมาเป็นจริงเลยครับ แล้ว สอง ตัวนี้เชื่อมกันด้วยและครับ จริงและจริงครับ และเนี่ยจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเป็นจริงทั้งคู่นะครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นจริงครับ จริงและจริงได้จริงครับ แสดงว่าข้อนี้ได้ค่าความจริงออกมาเป็นจริง เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองครับ ผ่านกันไปเร็วๆเลยนะครับ สาม ข้อ ถ้าเราเจอ not หรือว่านิเสธเนี่ยให้เราแปลงกันก่อนนะครับ เราข้ามไปดูกันที่ข้อที่ สี่ กันครับ P และ not Q ทั้งหมดและด้วย T ครับ เรามาดูค่าความจริงแต่ละตัวกันก่อน P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ Q ค่าความจริงเป็นเท็จ ส่วน T เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเช่นเดียวกันครับ ข้อนี้เนี่ยมีนิเสธอีกแล้วนะครับ เรามาค่อยๆทำกันก่อน พี่จะแปลงนิเสธกันก่อนเนาะ not f นะครับ หรือนิเสธของ f เนี่ยให้กลับค่าความจริงจากเท็จเนี่ยกลายเป็นจริงครับ เรามาดูที่วงเล็บแรกกันก่อนนะครับ จริงและจริงครับ และเนี่ยจะจริงได้ก็ต่อเมื่อเป็นจริงทั้งคู่ ในที่นี้เป็นจริงทั้งคู่ครับ แสดงว่าได้ค่าความจริงในวงเล็บออกมาเป็นจริงครับ และ f ด้วยนะครับ เหมือนเดิม และเนี่ยมันต้องเป็นจริงทั้งคู่ใช่ไหมครับ มีเท็จสักตัวเนี่ยไม่ได้เลย ในที่นี้มีเท็จอยู่ตัวหนึ่งแสดงว่าค่าความจริงของและในข้อนี้จะได้เป็น f ครับ ค่าความจริงในข้อที่ สี่ นี้เป็นเท็จนั่นเองครับ สี่ข้อแบบไวๆกันเลยนะครับ ไปดูที่ข้อที่ ห้า กัน ข้อนี้มีนิเสธเยอะเลยนะครับ เราจะค่อยๆทำกันไปทีละขั้นตอนเนาะ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ส่วน S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ และ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ เครื่องหมายใส่ไว้เหมือนเดิมมันก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยมันจะยากตรงที่ว่าเราจะต้องทำตรงไหนก่อนนะครับ ถ้าพี่ทำเนี่ยพี่จะทำในวงเล็บก่อนนะครับ แล้วก็ขยายออกมาข้างนอกเรื่อยๆ เรามีนิเสธ F นะครับ มันคือการเปลี่ยนค่าความจริงเป็นตรงกันข้ามเนาะ not f ก็คือ t ครับ t หรือ t เนี่ย หรือเนี่ยถ้ามีค่าความจริงเป็นจริงสักตัวมันก็จะจริงได้เลยนะครับ ในที่นี้จริงทั้งคู่ก็เป็นจริงครับ เราเคลียร์ในวงเล็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวงเล็บได้ออกมาเป็นจริงแล้วนะครับ เราสังเกตนะครับว่าหน้าวงเล็บเนี่ยมันจะมีนิเสธอยู่นั่นเอง แสดงว่าค่าความจริงที่เราได้ออกมาเป็นจริงเนี่ยต้องกลับกันเป็นเท็จครับ ลักษณะนี้ โอเค เราเคลียร์นิเสธไปตัวหนึ่งแล้ว เราได้ค่าความจริงของก้อนแรกออกมาแล้วนะครับ มันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายและครับ เท็จและจริงครับ และเนี่ยจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ถึงจะเป็นจริงใช่ไหมครับ มี s สักตัวหนึ่งแสดงว่าและกันจะได้ค่าความจริงเป็นเท็จครับ เราได้ค่าความจริงของวงเล็บใหญ่ออกมาแล้วนะครับ วงเล็บก้อนนี้เนาะ แล้วถ้าวงเล็บเนี่ยมันนิเสธอีกทีครับ แสดงว่าค่าความจริงที่เป็นเท็จอยู่เนี่ยนิเสธหนึ่งครั้งก็จะได้เป็นจริงครับ ข้อที่ห้าเนี่ยได้ค่าความจริงออกมาเป็นจริงนั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ และข้อที่หกครับ ถ้า p หรือ not q แล้ว r หรือ t ครับ p เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ส่วน q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จ r เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง และ t เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ เครื่องหมายใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ข้อนี้จะพิเศษหน่อยเนาะ เพราะว่าเรามีถ้าแล้วครับ เรายังไม่ได้เคยทำถ้าแล้วในคลิปคลิปนี้กันเลยนะครับ พี่เจอนิเสธอีกแล้ว พี่ทำนิเสธก่อนครับ not f นะครับ หรือนิเสธของ f เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นจริงนั่นเองครับ เราทำวงเล็บแรกสีแดงกันก่อนนะครับ จริงหรือจริงครับ หรือเนี่ยถ้ามีจริงเพียงตัวเดียวก็เป็นจริงได้เลยครับ ทำวงเล็บหลังกันครับ จริงหรือ f ครับ ถ้ามีจริงเพียงตัวเดียวก็ตอบเป็นจริงได้เลยครับ เสร็จแล้วมันเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วครับ ถ้าแล้วเนี่ยจะมีเท็จได้กรณีเดียวครับ ก็คือจริงถ้าแล้วเท็จ แสดงว่าถ้าเป็นจริงถ้าแล้วจริงลักษณะนี้จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงครับ ข้อที่หกนี้มีค่าความจริงเป็นจริงครับ เป็นคำตอบของข้อที่หกนั่นเอง ถ้าแล้วเนี่ยมันอาจจะจำยากในแรกๆนะครับ เราค่อยๆจำกันไปเนาะ ถ้าแล้วเนี่ยจะเท็จได้ก็ต่อเมื่อจริงถ้าแล้วเท็จจะได้เป็นเท็จอย่างเดียวครับ ข้อที่เจ็ดครับ not r นะครับ และ q ก็ต่อเมื่อ not นะครับ วงเล็บกับ s และ not t r เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ส่วน q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเนาะ s เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ และ t เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเช่นเดียวกัน เครื่องหมายเหมือนเดิมครับ อย่างแรกที่พี่มักจะทำครับก็คือนิเสธเนาะ not t อย่างเงี้ยค่าความจริงเป็นตรงกันข้ามครับจะกลายเป็น f ครับ เหมือนกันครับ not f หรือนิเสธของ f เนี่ยก็จะเปลี่ยนค่าเป็นตรงกันข้ามครับ ก็คือเป็นจริง ที่เหลือก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เราทำวงเล็บสีแดงกันก่อนเนาะ เท็จและเท็จครับ เท็จทั้งคู่ครับ แล้วมาแลกกันอีก แสดงว่าได้ค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ เราไปดูวงเล็บด้านหลังครับ สีน้ำเงินเนาะ เท็จและจริงครับ และเนี่ยมันจะต้องจริงทั้งคู่มันถึงจะจริงใช่ไหมครับ แสดงว่าในที่นี้จะได้เป็นเท็จครับ ยังไม่พอครับ วงเล็บนี้เนี่ยมีนิเสธอยู่ด้านหน้าครับ นิเสธทั้งวงเล็บนี้เลยแสดงว่าเท็จเนี่ยต้องนิเสธหนึ่งครั้งครับ กลับจากเท็จกลายเป็นจริงครับ ทั้งสองวงเล็บเนี่ยเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อครับ มันจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเครื่องหมายของทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยเป็นเครื่องหมายเดียวกันครับ ซึ่งในที่นี้มันเป็นเท็จและจริงเนาะ แสดงว่าค่าความจริงในข้อนี้จะได้เป็น f นั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ คราวนี้เรามาเจอกับก็ต่อเมื่อกันบ้างครับ ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันจะครึ่งครึ่งกลางๆเนาะ ถ้าข้างหน้าข้างหลังเหมือนกันจะเป็นจริง ถ้าต่างกันจะเป็น f จำง่ายๆเท่านี้ก็ได้นะครับ ในการทำข้อสอบจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้ตารางนี้กันมานะครับ เราต้องจำค่าความจริงให้ได้เอง จำง่ายๆ ถ้าและเนี่ยจะต้องจริงทั้งคู่ถึงจะจริงครับ แต่ถ้าหรือเนี่ยมันเป็นตัวนักยกเว้นใช่ไหมครับ ถ้าเป็นจริงสักตัวหนึ่งมันก็จะเป็นจริงได้แล้วครับ ถ้าแล้วเนี่ยถ้าจริงหลังเท็จเนี่ยมันถึงจะเป็นเท็จครับ ที่เหลือจะเป็นจริง ส่วนก็ต่อเมื่อเนี่ยต้องเหมือนกันทั้งคู่ครับ ถึงจะเป็นจริง ถ้าต่างกันก็จะเป็น F จำง่ายๆเท่านี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันครับ ข้อที่ แปด ถ้า P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อถ้า R และ S ครับ P เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริงครับ ส่วน Q มีค่าความจริงเป็นเท็จครับ R เนี่ยมีค่าความจริงเป็นจริง ส่วน S เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จครับ เราก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายเดิมก่อนนะครับ ในข้อนี้ไม่มีนิเสธเนาะ เพราะฉะนั้นเราทำได้เลยครับ พี่จะเริ่มที่วงเล็บแรกสีแดงกันก่อนนะครับ จริงถ้าแล้วเท็จครับ ถ้าแล้วเนี่ยมีกรณีที่เท็จได้เพียงกรณีเดียวครับ ก็คือหน้าจริงหลังเท็จ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็เป็นหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมครับ แสดงว่าได้ค่าความจริงออกมาเป็นเท็จนั่นเองครับ วงเล็บหลังสีน้ำเงินก็เช่นเดียวกันครับ หน้าจริงหลังเท็จ เราจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นเท็จครับ สองวงเล็บนี้เนี่ยเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อครับ ก็ต่อเมื่อเนี่ยถ้าค่าความจริงทั้งข้างหน้าและข้างหลังเหมือนกัน มันจะได้ออกมาเป็นจริงครับ ถ้าต่างกันมันจะเป็นเท็จ ซึ่งในที่นี้เนี่ยมันเหมือนกันใช่ไหมครับ แสดงว่าจะได้ค่าความจริงออกมาเป็นจริงนั่นเองครับ เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ ข้อที่ แปด ตอบจริงครับ เป็นยังไงบ้างครับกับทั้ง แปด ข้อที่ได้ทำกันมาเนาะ พี่ก็ได้โชว์ไปหลายๆข้อแล้วเนาะ ทั้งและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อนะครับ นิเสธน้องๆก็คงจะพอทำกันได้แล้วนะครับ ในหนังสือเนี่ยมันจะเหลือประมาณ สี่ ข้อนะครับ แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำให้ดูเนาะ เพื่อจะได้คลิปเนี่ยมันไม่ได้ยาวเกินไปครับ แต่พี่ก็ทิ้งคำตอบไว้ให้แล้วนะครับ ข้อที่ เก้า ถึงข้อ สิบสอง นะครับ น้องๆคนไหนทำได้ถูกต้องเนี่ยก็เก่งกันมากเลยนะครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
ถ้าน้องคนไหนเนี่ยตามไม่ทันหรือว่ายังทำไม่ได้ยังไงเนี่ยเราลองกดดูคลิปนี้ใหม่อีกสักครั้งหนึ่งดูนะครับ พี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องๆมีพื้นฐานจากคลิปที่แล้วในเรื่องของคำเชื่อมของประพจน์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจทย์ในเรื่องนี้เนี่ยน้องจะต้องทำได้แน่นอนครับ ต้องฝึกกันเยอะๆเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้ครับ พี่มีคำถามประจำคลิปเนี่ยมาถามน้องๆกันหน่อยครับว่าน้องๆจะทำกันได้ไหม ถ้าพี่กำหนดให้ p q r เนี่ยเป็นจริงเท็จเท็จครับ จงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ มีแค่หรือกับและนั่นเอง ถ้าน้องๆได้ค่าความจริงเป็นเท่าไหร่ สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าน้องๆมีข้อชี้แนะหรือว่าเนื้อหาไหนที่อยากได้เพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในการสร้างตารางความจริงของประพจน์ในคลิปต่อไปกันเลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย